กองทัพบกเผยข้อมูลสำคัญ การถอนอาวุธหนักไทยกัมพูชา ความคืบหน้าและความต้องระมัดระวัง วันนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี เผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่ทั้งสองประเทศได้ดำเนินการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ความขัดแย้งตามแผนปฏิบัติการที่ตกลงกันมาแล้ว การถอนอาวุธหนักในขั้นที่หนึ่ง อาวุธประเภทจรวดถูกถอนออกตามแผนที่ตกลงไว้การดำเนินการนี้ได้รับการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดจากคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนของทั้งสองประเทศ การเก็บกู้ทุ่นระเบิด กองบัญชาการกองทัพไทย TMAC ได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง กำลังพลในพื้นที่ชายแดน กองทัพภาคที่ หนึ่ง และ สอง ยังคงวางกำลังและเฝ้าตรวจพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามข้อตกลงทวิภาคี เหตุการณ์ที่น่าสนใจ วันที่ สอง และ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใกล้ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ได้พบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวน สอง ทุ่น และเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ทหารกัมพูชา จำนวน หก นาย ถูกตรวจพบว่านำไม้ไผ่มาวางขวางเส้นทางลาดตระเวนของฝ่ายไทย การเจรจา ฝ่ายไทยได้เจรจากับกัมพูชาและชี้แจงถึงเส้นทางลาดตระเวนปกติ หลังจากการเจรจากัมพูชาได้รื้อสิ่งขวางทางออกและเจ้าหน้าที่ไทยก็ได้ลาดตระเวนต่อไปตามปกติ ความต้องระมัดระวัง การดำเนินการตามข้อตกลงจากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจำเป็นต้องมีความรอบคอบและประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อหลีกเลี่ยงการหยุดชะงักในกระบวนการลดความขัดแย้งและสร้างความสงบในพื้นที่ชายแดน ข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกโดยทีมโฆษกกองทัพบก